การเขียนฟีเจอร์นะครับเป็นศาสตร์และศิลป์ของเรื่องการเขียนคำโฆษณา ลูกค้าบนอเมริกาส่วนใหญ่นั้นนะ ซื้อสินค้าผ่านทางมือถือและแท็บเล็ต สวัสดีครับชาว Aczit TV ทุกคนคลิปนี้นะครับถ้าคุณเข้ามาเพราะว่าอยากจะได้รับความรู้แบบคลิปก่อนๆนะครับก็ต้องบอกว่าคลิปนี้อาจจะไม่มีให้นะฮะแต่จะเป็นการเปิดบริการใหม่นะครับของ Aczit นะครับของตัวผมเองบอกแล้วว่าปี 2021 เนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของทั้งตัวผมและตัวคนที่สนใจสำหรับการขายสินค้าบน Amazon ด้วย ฉะนั้นนี่คือบริการใหม่ที่ผมค่อนข้างตื่นเต้นนะครับพอตลอดระยะเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมา บริการของ Aczit มีเพียงอย่างเดียวนั่นก็คือบริการที่ปรึกษาระยะยาวนะครับนั่นก็คือ 6 เดือน ซึ่งราคาที่ทุกคนจะต้องจ่ายนั้นมันก็คุ้มค่าครับมันก็คุ้มค่าแต่สำหรับคนที่มี Account อยู่แล้วต้องการปรึกษาเพียงแค่บางเรื่องต้องการมุมมองของผมในแค่บางเรื่องหรือต้องการบริการอื่นๆจากตัวผมอยากได้แบบตัวผมอยากทำแบบ Account เหมือนที่คุณต้อมเคยโชว์ของลูกศิษย์คนนั้นคนนี้จะต้องทำยังไงนี่คือสิ่งที่ เรียกร้องกันมานานจากชาว Aczit TV และแฟนเพจ Aczit รวมถึงข้อมูลหลังบ้านต่างๆไม่ว่าจะเป็น Line แอดนะครับ Message ส่วนตัวหรือในห้อง Aczit New เนาะปีนี้ผมก็เลยมีความตื่นเต้น ค่อนข้างมากครับเพราะว่านอกจากการให้คำปรึกษาในระยะยาวที่ผมต้องการติดตามผลแล้วนะครับผมยังไม่เคยเปิดบริการในด้านอื่นๆกับชาว Aczit ให้รับรู้เลยว่าการขายสินค้าบน Amazon มันสามารถมีบริการส่วนไหนส่วนอื่นได้อีกนะครับซึ่งวันนี้วิดีโอนี้ที่คุณจะได้ดูมันจะเป็นการเปิดตัวนะครับทั้ง3บริการที่ผมกำลังจะเปิดรวมหมด3บริการที่เปิดใหม่แล้วก็มีอีก1บริการที่เป็น Signature หรือว่าเป็นดั้งเดิมของผมนั่นก็คือบริการที่ปรึกษาส่วนตัว6เดือนนะครับรวมทั้งหมดบริการของ Aczit นะครับก็จะมีอยู่ทั้ง4บริการเช่นเดียวกัน วันนี้ผมก็เลยจะมาบอกว่ามีบริการไหนบ้างที่กำลังจะเปิดณเร็วๆนี้หลังจากที่ตัววิดีโอนี้ลงไปนั่นหมายความว่าผมเปิดเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะโอเคไล่เรียงกันเลยแล้วกัน บริการที่1นะครับ ต้องบอกก่อนนะต้องย้ำก่อนนะบริการที่เปิดใหม่อีก3บริการเนี่ย เหมาะสมกับคนที่มี Account อยู่แล้วแล้วขายสินค้าอยู่บน Amazon อยู่แล้วนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าผมสร้างมาเพื่อคนที่ขาย Amazon มาอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมือเก๋าแค่ไหนนะครับหรือมือใหม่ที่ขายไม่ได้สัก 2-3 เดือนไม่ถึงปีหรือ1ปีขึ้นไปแต่ตัวเองติดขัดในเรื่องของปัญหาไหนๆเนี่ยสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ บริการที่1นะครับที่ผมกำลังจะเปิดตัวนั่นก็คือ บริการที่ปรึกษาระยะสั้นครับอ่ะถามว่าสั้นแค่ไหนมี30นาทีนะครับทางโทรศัพท์นะกับ60นาทีซึ่งคนที่จะเข้ามาปรึกษาเนี่ยคุณจะต้องติดต่อกับทีมงานตรงนี้ก่อนว่าคุณจะเข้ามาปรึกษาในเรื่องไหนหัวข้อไหนและในสิ่งที่คุณเกิดปัญหานั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับตัว Account คุณคุณสามารถพูดได้ทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง30นาทีและตัว60นาทีก็ตามนะครับพูดง่ายๆก็คือ1ชั่วโมงนั่นแหละคุณสามารถพูดได้กับผมได้ทุกเรื่องนะครับอยากปรึกษาเรื่อง mindset วิธีการคิดหาสินค้า Account คุณมีปัญหาตรงนี้แล้วอยากได้ connection ส่วนไหนที่ผมจะให้ได้เพื่อช่วยคุณแก้ปัญหาตรงนั้นได้คุณก็จะได้ไปด้วยนะครับคุณก็จะได้ไปด้วยเลยเพื่อให้คุณแก้ปัญหาที่คุณเกิดปัญหาแบบตรงจุดได้ ตรงนั้นนะครับเรียกได้ว่าเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็แล้วกันสำหรับบริการที่ปรึกษาระยะสั้นนะครับเพราะส่วนมากคนที่ขายสินค้าบน Amazon มาอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องการที่จะ มาแบบเฮ้ยมาจ้างคุณต้อมเป็นแบบ6 เดือนแล้วค่อยดูแลกันมีปัญหาแค่เรื่อง2เรื่องเองก็อยากเข้ามาปรึกษาพูดคุยกันแค่นี้ต้องการแค่นี้นะครับโอเคครับซึ่งผมก็ได้รับเสียงเรียกร้องอย่างนี้มานานให้เปิดแบบระยะสั้นสักทีโทรคุยโทรศัพท์แล้วคุณต้อมสามารถแก้ปัญหาให้ได้สำหรับ account ที่ตัวเองมีปัญหาอย่างเงี้ยค่อนข้างโอเคอ่ะโอเคผมก็จัดให้เลยครับคุณก็เลือกเวลามาเลยครับ30 นาทีหรือ60 นาทีคุณคิดว่าปัญหาของคุณมันยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับหรือเล็กน้อยเพียงใดคุณก็ต้องเตรียมข้อมูลมาให้ทีมงานก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคิดอยากจะโทรมาก็โทรมาได้เลยเปล่านะครับต้องมีการนัดเวลาล่วงหน้า ชี้แจงปัญหาที่ตัวเองเกิดผมจะได้เอาปัญหาของคุณนั้นไปหาคำตอบก่อนแล้วค่อยมาตอบคุณในช่วงเวลาที่เราได้ปรึกษากันระยะสั้นตรงนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยแล้วทีนี้ฐานข้อมูลในการปรึกษามันก็มาจากความคิดของผมเอง นะครับอีกอย่างอีกส่วนหนึ่งก็คือมาจากประสบการณ์ที่ผมเห็นสินค้าขายดีจากลูกศิษย์ของผมจริงๆนะครับไม่ใช่จากโปรแกรมใดๆนะจากคนไทยที่ทำการตลาดบนนู้นจริงๆเห็นทุกขั้นตอนของพวกเขาที่ขายดีสามารถเอาประสบการณ์นะครับเอาประสบการณ์ตรงนั้นมาย่อยและมาแก้ปัญหามาเทียบปัญหาในสิ่งที่ลูกศิษย์ผมเจอมาให้คำปรึกษาของคุณได้นะครับคุณก็จะได้รับคำตอบภายใน30นาทีหรือ60นาทีเลยแล้วก็เอาไปแก้ปัญหากันหลังจากที่คุณปรึกษาเสร็จแล้วนะครับคุณสามารถเอาสิ่งที่คุณจ่ายมาสำหรับ30นาทีหรือ60นาทีนั้นมาเป็นส่วนลดในบริการที่ปรึกษาระยะยาวของผมได้อีกนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับเหมือนที่ผมบอกเนาะ ก็อยากให้คนที่มี Account แล้วติดปัญหาเล็กน้อยนะครับได้ใช้บริการตรงนี้กันคุณไม่มีความจำเป็นที่จะต้องซื้อบริการระยะยาวนะครับตรงนั้นอาจจะเหมาะกับคนที่แบบเคว้งคว้างขายบน Amazon มานานแล้วจับจุดไม่ได้สักทีแบบคือแบบมีเรื่องที่ไม่รู้หลายเรื่องเยอะเกินไปอ่ะผมก็ต้องมา reset ใหม่ทำความเข้าใจในเรื่อง Amazon ให้เขาใหม่นะครับถ้าคุณไม่ได้เป็นคนแบบนั้นถ้าคุณไม่ได้มีความเข้าใจ Amazon แบบคลาดเคลื่อนหรือเป็นมือใหม่ขนาดนั้นคุณมีปัญหาแค่บางเรื่องผมว่าบริการที่ปรึกษาระยะสั้น30นาทีกับ60นาทีเนี่ยเหมาะสมกับคุณนะครับก็อยากฝากไว้นะครับเดี๋ยวผมจะบอกช่องทางติดต่อเนาะขอประกาศบริการให้ครบทุกข้อก่อนนะครับทีนี้บริการข้อที่2นะครับนั่นก็คือบริการรับทำ listing สินค้า บริการรับทำ listing สินค้านะครับผมรู้ครับว่าทุกอย่างที่ผมพูดมานี้ในการรับทำนะครับสามารถจ้างฝรั่งได้นะครับแต่การจ้างฝรั่งในสิ่งที่คุณจะไปจ้างเขานั้นคุณก็ต้อง brief เองเป็นด้วย แต่ถ้าคุณเป็นคนไทยที่ใช้ภาษาอังกฤษไม่เก่งเลย ไม่รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายเรียกว่าอะไร keyword อะไรที่เขาให้มาคืออะไรภาษา HTML คืออะไรไม่รู้เรื่องเลยคุณมีแค่สินค้าคุณจะไปจ้างเขาเนี่ยผมมองว่าเป็นการจ้างที่ไร้ประโยชน์นะครับฉะนั้นบริการที่2ของผมเนี่ยก็เลยเกิดขึ้นมาครับนั่นก็คือบริการรับสร้าง listing สินค้ารวมไปถึงการถ่ายรูปด้วยนะครับทุกคนเคยเห็นสินค้าที่ผมขายมาแล้วตัว Desk Organizer ผมโชว์ไปในหลายๆวิดีโอแล้วนะครับรูปภาพของผมมีความที่สุดยังไงรูปภาพของลูกศิษย์ที่ผมเคยโชว์ไปมันมีความที่สุดยังไงแล้วทำไม สินค้าของผมและสินค้าของลูกศิษย์มันถึงมีคนสนใจและเกิดเป็นยอดขายอย่างสม่ำเสมอนะครับในเรื่องของรูปภาพนะแล้วมาในเรื่องของการเขียนข้อมูลล่ะไม่ว่าจะเป็น Title Description และ Product Feature ผมมีการคิดมีการเขียนข้อมูลยังไงใช้ keyword ยังไงที่ลูกค้าใช้เรียกสินค้าจริงๆที่มันตรงกลุ่มเป้าหมายของคุณจริงๆก็ต้องยอมรับนะครับว่าบางคนขายสินค้าประเภทใดประเภทหนึ่งมานาน แต่ยังตอบไม่ได้เลยครับว่าลูกค้าของตัวเองที่แท้จริงแล้วมีพฤติกรรมยังไงคือใครแล้วสินค้าของตัวเองจะต้องเอาไปใช้ในเวลาไหนใช้ทำอะไรใช้เพื่ออะไรและเกิดประโยชน์อะไรกับตัวลูกค้าของเขาคนขายมานานบางครั้งก็ยังไม่รู้เลยนะครับ ฉะนั้นนะครับ บริการของ Aczit ที่เกิดขึ้นเนี่ยครับนั่นคือการรับถ่ายรูปนะครับสินค้าเนาะแล้วก็ทำ Product Description Title Feature เรียกรวมๆกันว่าเป็นการสร้าง listing สินค้านะครับแถมยังไม่พอนะครับสิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือ Data นะครับของตัวสินค้าในกลุ่มเป้าหมายที่คุณจะเล่นนั้นว่ามันมีโอกาสเติบโตมากน้อยแค่ไหนแล้วคุณควรจะระวังอะไรบ้างในเรื่องของคู่แข่งคุณควรจะพัฒนาทิศทางไปทางไหนคุณก็จะได้ข้อมูลในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมไปด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับในส่วน description นะครับสิ่งที่คุณจะได้ไม่ใช่ภาษาอังกฤษโง่ๆง่อยๆที่เรียงประโยคกันแล้วอ่านไม่รู้เรื่องนะครับสิ่งที่คุณจะได้นั่นก็คือภาษา HTML ครับที่คุณจะได้เนาะบางคนเวลาเราไปดูใน sale page ของคู่แข่งโอ้ยทำไมเขียนสวยจังเลยใส่อีโมจิตรงนี้ได้ทำไม description อ่านง่ายจังเลยเว้นวรรคตัวใหญ่ตัวหนาแล้วก็อ่านแล้วมี feeling นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้นะครับผมต้องบอกว่าการเขียนนะครับ listing หรือข้อมูลสินค้าเนี่ยครับ การเขียนอธิบายคุณลักษณะของสินค้ามันมีศาสตร์และศิลป์ที่แตกต่างกันกับ copywriting นะครับต้องบอกว่าแม้ว่า Amazon จะไม่ให้เขียนอวยสินค้าของตัวเองมากเกินไปแต่สิ่งที่ Amazon สามารถให้ทำได้และผมมองว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือตัว Title และ Product Feature นะครับตัว Title เนี่ยเราเขียนอวยเกินความจริงไม่ได้เหมือนที่ทุกคนรู้กันว่าห้ามเขียนคำว่า best seller ถูกต้องไหม hot product อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ Amazon ห้ามเขียนนะครับแต่สิ่งที่ Amazon ให้เขียนได้ในฟีเจอร์นั่นก็คืออธิบายคุณสมบัติของสินค้าได้อย่างเต็มที่เลยยกเว้นคำ Amazon ที่ต้องห้ามนะฮะ ซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่าการเขียน Product Feature เนี่ยมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ที่จะต้องใช้คนที่มีประสบการณ์มาเขียนนะครับแม้ว่าคุณจะบอกว่าเฮ้ยไม่เห็นยากเลยก็ไป Copy คู่แข่งมาเดี๋ยวอ่ะคุณลอง Copy คู่แข่งแล้วเปลี่ยนแค่ keyword บางคำดูแล้วดูว่าสินค้าของคุณจะขายดีไหมถ้าขายดีมาบอกผมด้วยผมก็จะได้ทำบ้างนะครับแต่ประสบการณ์ของผม10 ปีที่ผ่านมาปีนี้ปีที่10พอดีกับ Amazon นะครับผมอยากจะบอกว่าการเขียนฟีเจอร์นะครับเป็นศาสตร์และศิลป์ของเรื่องการเขียนคำโฆษณาหรือที่เรียกว่า copywriting ครับบางคนอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกๆคนที่เขียนนะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยแค่เขียนขายภาษาไทยกูยังเขียนยากเลยและแบบนี้กูไปเขียนคำโฆษณาภาษาอังกฤษอีกกูจะเขียนได้ไหมเนี่ยนั่นแหละครับ บริการนี้ออกมาแก้ปัญหาให้คุณนะครับคุณจะได้ฟีเจอร์ที่เป็น copywriting ที่โน้มน้าวลูกค้านะครับเข้ามาซื้อสินค้าของคุณได้มากขึ้นแถมยังไม่พอยังถูกกฎถูกหลักถูกอัลกอริทึมของ Amazon อีกและจะทำให้สินค้าของคุณมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่ Amazon จะโชว์สินค้าของคุณในหน้าแรกๆได้มากขึ้น ทุกคนถ้าขายสินค้าบน Amazon มานานทุกคนคงจะรู้เนาะว่า 80% นะครับ 80% ถึง 90% ลูกค้าบนอเมริกาส่วนใหญ่นะครับลูกค้าบนอเมริกาส่วนใหญ่นั้นนะ ซื้อสินค้าผ่านทางมือถือและแท็บเล็ต 20% หรือเพียง 10% นั้นเป็นการซื้อสินค้าผ่านคอมพิวเตอร์ ถ้าใครไม่เคยซื้อสินค้าผ่านแอป Amazon นะครับเวลาเราดาวน์โหลดจาก iOS หรือ Android มาแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณจะเห็นก็คือตัวรูปภาพ title และฟีเจอร์ที่เป็นหน้าจอหลักๆเวลาคุณคลิกสินค้าเข้าไปดูครับ ฉะนั้นผมถึงให้ความสำคัญกับ Product Feature และ Title ค่อนข้างเยอะนะครับผมมองว่ามันเป็นการเขียน Copywriting ไม่ใช่การเขียนคุณสมบัติสินค้าที่จะสามารถทำได้เพียงอย่างเดียวเพราะ Amazon ก็ให้โอกาสเรานะครับณตรงนี้คือให้เขียนอะไรที่ไม่เวอร์เกินความจริงแต่เราสามารถเขียนโน้มน้าวให้ลูกค้ามาซื้อได้ ผ่านโอกาสตรงนี้ที่ Amazon มีอยู่ให้นะครับนี่คือบริการที่2ครับนั่นก็คือรับทำ listing สินค้ารูปภาพแบบมืออาชีพการเขียนข้อมูลแบบนักโฆษณามืออาชีพนะครับนี่คือสิ่งที่ผมจะทำอ่ะทีนี้มาบริการที่3มันจะล้ำขึ้นไปอีกนะครับ ใครรู้จัก Amazon Brand Registry บ้าง ทุกคนคงรู้อยู่แล้วนะเนาะว่า Amazon Brand Registry ถ้าทุกคนสมัครผ่านมี Trademark เสร็จแล้วปั๊บ สิ่งที่ทุกคนจะทำได้คือมีอะไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้าง สิ่งที่ทุกคนจะทำ Amazon Brand Registry ได้หลังจากสมัครเสร็จปั๊บ คือ 1 มีวิดีโอใน listing ของตัวเองครับ นั่นคือวิดีโอจะไปอยู่ในรูปภาพสุดท้ายนะครับที่เราลงไว้ 2 สามารถลงโฆษณาแบบ ad banner ได้ 3 สามารถติดตามเรื่องลิขสิทธิ์ได้นะครับ 4 สามารถลงนะครับ EBC Content หรือว่าลงรูปภาพใน description ได้นะครับ แต่บริการที่ 3 เนี่ย ผมอยากจะบอกเลยว่าผมรับลงนะครับ รับลงวิดีโอใน listing สินค้าของคุณ แม้ว่าคุณจะไม่ได้เป็น Amazon Brand Registry ก็ตาม ผมสามารถลงวิดีโอให้คุณได้ครับ จากสถิติที่น่าสนใจในปี 2020 นะครับ ลูกค้ามักจะซื้อสินค้าและตัดสินใจได้ดีกว่า ถ้า listing ของคุณมีวิดีโออธิบายเรื่องการใช้งานของสินค้า และโชว์ว่าสินค้าตัวจริงเป็นยังไงผ่านวิดีโอได้มากกว่าสินค้าที่ไม่มีวิดีโอครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่บอกว่าไปจดแบรนด์ ไปจด trademark บนนู้นช่างยากเหลือเกิน ไม่เป็นไรครับ คุณไม่ต้องไปสมัครแบรนด์ ไม่ต้องไปสมัครอะไร ถ้าคุณยังไม่พร้อม ผมสามารถลงวิดีโอใน listing ของคุณให้ได้ แม้ว่าคุณจะยังไม่ได้สมัครแบรนด์กับ Amazon ก็ตาม เป็นยังไงฮะ นี่คือ 3 บริการที่ผมตื่นเต้นมากที่จะอยู่คู่ Aczit เพิ่มอีกจากบริการที่ปรึกษาส่วนตัวระยะยาวนะครับ ฉะนั้นตอนนี้ Aczit มี 4 บริการแล้วนะ คุณสามารถสอบถามค่าบริการต่างๆ ได้ไม่ว่าจะเป็นบริการที่ปรึกษาระยะสั้นนะครับ การรับสร้าง listing สินค้าครอบคลุมไปถึงการถ่ายรูปและการเขียน copywriting ข้อมูลสินค้าของคุณทั้งหมดบวกภาษา HTML และ Data ข้อมูลในสิ่งที่คุณจะได้รับในสินค้าที่คุณจะขายด้วย อย่างสุดท้ายนั่นก็คือรับลงวิดีโอให้สำหรับคนที่ไม่มี brand registry หรือว่าไม่ได้สมัคร brand registry นะครับ ผมไม่ได้เอาวิดีโอไปลงตัวที่เป็น customer review ข้างล่างนะ อย่างนั้นคุณลงเองได้ครับ แต่ผมจะเอาตัววิดีโอเนี่ยไปลงในรูปภาพของคุณด้วยเลย ผมบอกไปแล้วนะครับว่าลูกค้าในปี 2020 นี้มักจะซื้อสินค้าที่มีวิดีโอมากกว่าสินค้าที่ไม่มีวิดีโอมากกว่าหลายเปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ผมจะมาเปิดเผยให้ดูแล้วกันนะฮะว่า ลูกค้ามีการตัดสินใจซื้อมากกว่าเท่าไหร่เนาะถ้าใครอยากรู้ค่าบริการต่างๆนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มี Account อยู่แล้วหรือว่าเป็นมือใหม่มือเก่าอะไรอย่างนี้เลือกบริการที่เหมาะสมกับคุณในคลิปวิดีโอนี้แล้วติดต่อสอบถามรายละเอียดมาทาง LINE แอดตรงนี้นะครับทุกอย่างต้องมีการนัดคิวนัดคุยก่อนนะครับถึงจะให้ผมทำบริการหรือว่าบริการคุณได้นะครับเอาเป็นว่าวันนี้ผมตื่นเต้นมากครับที่ปีนี้เป็นปีแห่งการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของ Aczit และของทุกๆคนด้วย เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าใครไม่ถนัดอะไรนะครับมาปรึกษาเราก่อนได้ดูซิว่าบริการของผมมันจะตอบโจทย์ในสิ่งที่คุณต้องการไหมมันจะแก้ปัญหาให้คุณได้ไหมนะครับฉะนั้นอย่าลืมครับ คุณเป็นเจ้าของสินค้าคุณเก่งแล้วนะครับที่สามารถหาสินค้าที่คุณอยากขายได้แต่คนหนึ่งคนไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองครับ ถ้าคุณพอจะมีกำลังคุณก็ต้องจ้างคนที่เก่งกว่าคุณคนที่ช่ำชองด้านนั้นกับคุณมาทำให้สินค้าของคุณขายได้หรือประสบผลสำเร็จในงานงานนั้นซะนะครับซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมก็เริ่มมีทีมงานหลังบ้านเยอะขึ้นนะครับที่จะมาบริการของคุณในด้านต่างๆในบริการที่ผมประกาศไปเมื่อกี้ 3-4 บริการเนี่ยฉะนั้นผมหวังว่า Aczit นะครับของผมนั้นและตัวผมนั้นจะตอบสนองการขายสินค้าบน Amazon ของคุณได้ในทุกๆรูปแบบ ได้ในทุกๆมิตินะครับหวังว่าถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์ถ้าบริการของผมมันไปโดนใจกับใครก็ขอให้ติดต่อทาง LINE แอดมาพูดคุยกันก่อนครับว่าปัญหาของคุณคืออะไรแล้วคุณสนใจในบริการไหนเนาะวันนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้ารับรองครับจะกลับมาสู่โหมดความรู้เต็มรูปแบบอีกครั้งสำหรับในปี 2021 นี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนมาถึงวันนี้ครับฝากวิดีโอนี้ฝากบริการของผมไว้ด้วยไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเนาะสวัสดีครับ